สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะพามารีวิวบ้านเรานะคะเป็น บ้านธรรมดานี่แหละทุกคน แต่ว่าเราอยากให้อันนี้มันมาไวๆมากเลย แต่มัน ไม่มาให้เรานะทุกคน เออ มันต้องรออัปเดตไง แต่ว่าวันนี้ก็จะพาทุกคนมารีวิวบ้านเราก่อนนะทุกคน ไปกันเลย กำลังโหลดนะจ้ารอโหลดก่อน คือเราพยายามที่จะพูดดังอะนะ เออ รอรอรอโหลดรอโหลดรอโหลด อืม มาแล้วนะทุกคนเบาเสียงก่อน เพราะว่ามันอาจจะไม่ได้นี่ค่ะทุกคน เดี๋ยวเราขอเริ่มตั้งแต่ตรงนี้ก่อนนะ นี่จ้ะทุกคน นี่ก็เป็นสัตว์เลี้ยงนะทุกคน คือเราต้องพยายามเอาออกมาให้ไว้ ไว้ข้างนอกจริงๆนะทุกคน โอเค นี่ อันนี้มันเป็นตัวอะไร อีกัวน่าเหรอ แต่ว่าเราเรียกมันว่ากิ้งก่า เออนะทุกคน ให้อาหารมันก่อน อันนี้แฮมสเตอร์เราให้ไปแล้วนะทุกคน นี่มีนกด้วย ไปจ้า คือตอนแรกอะเราก็งงอะว่าทำไมมันมีพื้นที่เพิ่มนะ ก็เลยเอามาไว้ตรงนี้ก่อน โอเค อันนี้ก็ อันนี้มันก็มีสกูตเตอร์สองอันมันมากับไอ้พื้นที่อะ นี่อ่ะ ตัวเรามาสิจ้า ตัวเรา มาจ้า โอเค อันนี้ก็จะเป็นห้องครัว โอ้ เจอเพื่อนหนูด้วยแหละทุกคน น่า น่ารักมากเลยนะคะ เพื่อนหนูเราไปเก็บมานะคะ จาก จากไหนก็ไม่รู้ ถ้าใครอยากให้เราหาเพื่อนหนูก็บอกนะจ๊ะ โอเคมา เปิด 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 โอ้ย อาหารหมา อาหารแมว เราเลี้ยงหมด <laughs> เฮ้ย คือเราแบบมีเรื่องน่าเศร้ามาด้วยนะทุกคน ก็คือตอนแรกอะ ไม่เดี๋ยวค่อยเล่าดีกว่า รีวิวก่อน รีวิวของ นี่ขอรีวิวข้างล่างก่อนนะทุกคน โอ้ นี่เป็นชุดแมวนะ เราเก็บไว้ โอ้ อะไรเยอะแยะก็ไม่รู้ นี่น้องแมว โอ้ นี่น้องหมาเราเองนะทุกคน ไม่รู้ว่าจะชื่ออะไรดี ใครมีชื่อก็ช่วยตั้งกันหน่อยนะจ๊ะ อันนี้ อันนี้หมาเพื่อนเรานะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นเบบี้นะทุกคน เบบี้ เนี่ยทุกคน ไอเรื่องน่าเศร้ามันอยู่ตรงหน้าต่างตรงนี้ เดี๋ยวค่อยเล่า อ้าว สวัสดีเพื่อน เพื่อนทำอะไรอยู่ ส่องกระจกแล้ว ส่องความสวยอยู่ <laughs> ฮ่า เออ นี่แหละทุกคน ไปรีวิวต่อไปกันเลยจ้า ไปเลย มาแล้วจ้าทุกคน วันนี้มารีวิวกันแล้วนะทุกคน นี่ห้อง ไม่ใช่ห้องดิ เก็บของ โอ้ เสื้อผ้าล้นละหลามเลยจ้า โอ้ มงกุฎก็มานะจ๊ะ อืม แปะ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  นี่ทุกคนตุ๊กตาแมว ตุ๊กตาแมวน่ารักมากกว่าจะได้มา <laughs> อืมเป็นห้องแล้วนะทุกคน ของรกไปหน่อยนะทุกคนมีไก่ด้วย ถ้าใครจะสอนหาก็เออ น่าจะหาไม่ได้แล้วทุกคน เราลืมแล้วว่ามันเอามาจากที่ไหน ไปไปไป เดี๋ยวเรามาบอกเรื่องน่าเศร้ากันดีกว่านะทุกคน เรื่องน่าเศร้าของหน้าต่างนะคะ ก็คือ เราเลี้ยงปลากับเต่าไว้อะแล้วทีเนี้ยพอเราจะเราจะหยิบเต่าออกมา แล้วมันก็หายไปเลยอะทุกคน คือเราจะหยิบไอ้ตรงเนี้ยแต่มันก็ไม่มีอะ ไม่รู้อะทุกคน <laughs> มันหายไปไหนก็ไม่รู้ว่าเราจะหยิบเต่ามาแล้วมันก็แบบมันก็หายไปเลยอะแล้วคืองงมาก เออแล้วแล้วแล้วเต่าโอ้แล้วเต่ามันก็หายไปเลยอะทุกคน ก็งงมากเลยเต่าเต่าหายไปไหนก่อนจ๊ะฉันอุตส่าห์ไปฟักไข่มันมา มันก็หายไปเลยนะทุกคน งงจัดอะงงเออ โอเค ทุกคนเราก็รีวิว รีวิวบ้านแค่นี้แหละ ไปแล้วนะทุกคน บ๊ายบาย บ๊ายบาย